สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเหมียวอีกเช่นเคยกับรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของการเขียนคำที่ประสมด้วยมาตรากลมนะคะ แต่จะเขียนคำว่าอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราบริหารสมองด้วยเพลง แก้วกะลาขันโอ่งจำนวน2รอบกันก่อนนะคะ เตรียมตัวนะคะ 1 2 3 แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว อีกหนึ่งรอบนะคะ แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว เยี่ยมมากๆค่ะ การเขียนคำที่ประสมด้วยมาตรากลมนะคะ ก็คือการเขียนโดยตัวสะกดเนี่ยเป็นมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าวันนี้เราจะฝึกเขียนคำว่าอะไรกันบ้างนะคะ มาฝึกเขียนคำมาตรากลมกันเถอะนะคะ ระหว่างนี้นะคะ คุณครูให้เวลานักเรียนนะคะ เตรียมกระดาษหรือสมุดที่ใช้ในการเขียนตามคำบอกและอย่าลืมหยิบดินสอมาด้วยนะคะ คุณครูจะนับถอยหลัง 10 วินาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเขียนกันแล้วค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเคนะคะ เราจะเริ่มชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่1นะคะ คือคำว่าชามนะคะ สะกดตามคุณครูนะคะชออามอชามนะคะอ่ะเขียนลงไปเลยคุณครูสะกดให้แล้วนะคะชออามอชามค่ะ เขียนลงไปลงในสมุดของนักเรียนได้เลยนะคะ โอเคนะคะคุณครูเฉลยคำแรกนะคะชออามอชามนะคะมอม้าเป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้นอยู่ในมาตราแม่กลมนั่นเองนะคะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่สองค่ะคำว่าเกมกเอมเกมกเอมเกมคำนี้เขียนไม่ยากนะคะ ลองเขียนดูนะกเอมเกมนะคะคุณครูเฉลยนะกเอมเกมนะคะมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลมนั่นเองค่ะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่สามนะคะคำว่าผอมผออมผอมผออมผอมค่ะ นักเรียนลองฝึกเขียนดูนะคะผออมผอมค่ะ คุณครูเฉลยนะคะผออมผอม มอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลมนั่นเองค่ะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่สี่คำว่าแถมนะคะถอแอมอแถมถอแอมอแถมนักเรียนลองฝึกเขียนดูนะคะ ถอแอมอแถมนะคะ คุณครูเฉลยนะคะถอแอมอแถมมอม้านะคะเป็นตัวสะกดนะคะอยู่ ข้างหลังของพยัญชนะต้นนะคะมอม้าเป็นตัวสะกดก็คือมาตรากลมนั่นเองค่ะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำสุดท้ายนะคะคือคำว่าหนามค่ะหอนออามอหนามนะคะหอนออามอหนาม นักเรียนลองฝึกเขียนดูนะคะหอนออามอหนามค่ะ เรียบร้อยนะคะหอนออามอหนาม มอม้าเป็นตัวสะกดนะคะอยู่ในมาตราแม่กมนั่นเองค่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะเราได้ฝึกเขียนด้วยกันทั้งหมด5คำนะคะมีคำว่าชามเกมหอมแถมหนามนะคะทุกคำแล้วล้วนมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะอยู่ในมาตราแม่กมนั่นเองนะคะมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กมนะคะ ต่อมาค่ะมาแยกส่วนประกอบของคำที่เราได้เขียนตามคำบอกกันไปนะคะคำแรกคำว่าชามค่ะชอช้างเป็นพยัญชนะต้นสระสระอาตัวสะกดมอม้าวรรณยุกต์ไม่มีค่ะคำที่สองเกมนะคะตัวไก่เป็นพยัญชนะต้นสระ สระเอตัวสะกดมอม้าวรรณยุกต์ไม่มีค่ะคำที่สามนะคะ หอมผอผึ้งเป็นตัวสะกดสระสระอตัวสะกดมอม้าวรรณยุกต์ไม่มีเช่นเดียวกันนะคะคำที่สี่คำว่าแถม ถอถุงนะคะเป็นพยัญชนะต้นสระสระแอตัวสะกดมอม้าวรรณยุกต์ไม่มีค่ะและคำสุดท้ายคำว่าหนามนะคะหอหีบนอหนูเป็นพยัญชนะต้นสระสระอาตัวสะกดมอม้าและวรรณยุกต์ไม่มีค่ะนักเรียนลองสังเกตกรอบสีแดงนะคะตัวสะกดทุกตัวล้วนแล้วเป็นมอม้าทั้งสิ้นก็คืออยู่ในมาตราแม่กมนั่นเองนะคะ ชวนคนเก่งฝึกทำค่ะให้นักเรียนทำชุดกิจกรรมภาษาไทยหน้าที่156นะคะ เปิดไปเลยนะคะหน้า156มีเลข1เลข5เลข6นะคะข้อ4ใหญ่นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำในมาตรากลมให้ตรงกับภาพแล้วฝึกอ่านนะคะ คำแรกเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะถ้า หวานก็หวานเลยถ้าเปรี้ยวก็เปรี้ยวเลยนะคะอันนี้คือมะขามนั่นเองนะคะขออามอขามค่ะใส่ให้คุณครูเลยนะคะต่อมาค่ะติดอยู่ตามเสื้อนะคะวันนี้เสื้อคุณครูก็มีนะคะคือกระดุมนะคะดออุมอดุมนักเรียนใส่ให้คุณครูเลยนะคะ รูปที่3นะคะ ตัวสีฟ้าๆเวลาเราเปิดเราจะรู้สึกเย็นสบายนะคะ ก็คือพัดลมลออกมอลมใส่ให้คุณครูเลยนะคะ ต่อมาเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะ หวานมากคุณครูชอบมากๆเลยนะคะ คือชมพู่นะคะ ชอโอกมอชมค่ะ และสุดท้ายค่ะเป็น ขนมชนิดหนึ่งนะคะ หรือเป็นของหวานชนิดหนึ่งนะคะทำมาจากข้าวเหนียวนะคะ และน้ำกะทินะคะ คือข้าวหลามนั่นเองนะคะหอรออามอหลามนักเรียนใส่ให้คุณครูเลยนะคะ ต่อมาข้อ 5 ใหญ่นะคะ ตรงนี้นักเรียนคัดตามให้สวยงามเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้เรื่องมาตรากลมกันดีกว่านะคะ ให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องมาตรากลมนะคะคำมาตรากลมคือมีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ ส่วนลูกศรที่ชี้ไปนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่ประสมด้วยมาตรากลมให้คุณครู2คำนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รหัสเวลาเรียน 70 นะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองเช็คชื่อให้กับนักเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวกับรายวิชาภาษาไทยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ